สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกันทางช่องเล็บบ้านนอกครับ วันนี้จะปาหมูปลาควายเข้าไปในห้วยครับ หญ้าหมดแล้ว ปลูกนาได้ เครื่องปั้นครับ ใช้หญ้าแพงโกลาเลี้ยง <coughs> งัวนี่ก็ลีลาได้นะ ไม่ยอมมา แดดฮ้อนจัดครับวันนี้ ไปเร็ว เดี๋ยวควายไปปล่อยในห้วยก่อน บนดอยบนบนแปลงอย่างห้วยคือขนาดอะ ปลายดอยนะครับ น่าจะแปลงต้อนรับ นักท่องเที่ยวหน้าหนาวครับ <coughs> ทางขึ้นอย่าขึ้นไปทาง ทางไม่สวยครับ ทางขึ้นเขื่อน อ้อมแล้ว <laughs> กำไปก็ขี้ไว้ครับ กำมาแล้วมันก็ขี้ไว้ครับ <laughs> ขี้ไว้ถึงวันครับ ตางนี่ ไป เร็ว หลังเริ่มมับเลย เดี๋ยวตัดหญ้าในเปียให้มันแรงครับ ฝนย่างมา สามสี่ วันแล้วครับ แดดแห้งขนาด งัวนี่ก็บ่มากันสักตัวก็ ปล่อยควายลงไปกินในแป้งนี่ดีกว่า <coughs> ควายมันเล็มดีอยู่ ไปข้ามไป เดี๋ยวแดดร้อนๆกันนะไปปลาเข้าไปในห้วย มาจออยู่นี่นะ ไปเข้าไปเร็ว ไปเร็ว อันนี้เหนียวลงน้ำ เหนียวเหมือนครับควายนี่ ไปแล้วสักเตือ ไป หมูไปละแล้วเว้ย <coughs> เอาละ หมูไปละกับห้องหาแฮม งัวนี่ก็บ่ยอมมาติ๊กก่อ แม่เก้ามันบ่มาครับ <laughs> เอาแล้ว เร็ว มาเร็ว มา <laughs> มันเล็มดีครับควาย หญ้านี่บางส่วนก็เป็นหญ้าแก่หญ้าเฒ่าหมดละ แต่มันก็ยังกินดีอยู่นะ ฮ้อนสุดๆครับ ควายน้อยนี่อ้าปากตะล่นตะล่นล่ะ ก็งัวนี่ก็หายซะหมดก็เออ <coughs> วันนี้คนเฒ่าจะ โชว์ฝีมือครับ มัน ยำนะ ควายน้อยตอนนั้นลงกินหญ้าแพงโกลาละ มันถึงล็อกแต่แต่เฮ้อ มันเหมือนโดนไฟช็อตกันเตือครับ มันก็เลยลงกิน ลำเขียวแล้วทั้งกลางตัดก้อนครับทั้งกลางนี่ ไอ้กำก็ไม่ค่อยกลัวแล้วครับเชือก ต้องหาเวลาว่างเอา ลวดล้อมมันก็เอาไปปล่อยในลวดไว้แล้วก็เดินไฟ มันโดนไฟช็อตสักรอบนึง ไปสมปอยจัดการเร็ว ไปจัดการมันเร็ว เออมันกลัวหมาครับ <laughs> กลัวหมาอะไรมัน อืมอืมอืมเอาเนี่ยเหรอ อืม น้อยอาจจะต้องแยกเลี้ยงครับตัวปูมันนี่ เนาะงัวมันนั่น เดินหล่องตางวะล่ะ ห้างก็มีคนอยู่อยู่ครับ พอเขาจะเกิดมาก็ ปล่อยงัวแล้วบันไหลออกมา น่ะ หล่องตางให้จะหมด นั่น เอาละ โดนค้อนแซ่มาละ เอา อินแต่มาเพ่แล้วครับเกิ่งตางละ นั่นโดนปิกเนี่ย นั่น เนี่ยครับงัวข้อเสียมันเป็นจี้ละ ข้อเสียของการเลี้ยงงัว มันละกันครับ มันจะไปเดินด้วยกันเป็นหมู่ อย่างควายนี่มันจะเดินด้วยกันเป็นหมู่ครับมันจะมาแตกกัน ไปไหนมันก็จะไปด้วยกันตลอด ตัวไหนหายมันก็จะหู้ครับเพราะว่า อย่างควายน้อยเกิดใหม่นี่มันจะ ดมกลิ่นกันไว้ เวลามันหลงมันก็แค่มันห้องครับมีตัวใดตัวหนึ่งห้องขึ้นมานี่มันจะห้องหากันหมดทั้งหมู่เลย แต่งัวนี่พอสภาพครับ <coughs> ตัวหนึ่งอยู่ซ้ายตัวหนึ่งอยู่ขวาครับ มันจะเป็นจะอีละ ถ้า เท่าแก่ไปนี่ งัวนี่จะตัวบตัน คนเฒ่าจะตัวบตัน มันโวยครับ ถ้ามันได้ไปมันโวย แล้วมันบจุกกินด้วย มันจะไปเรื่อยๆครับ นี่คือข้อเสียของมันเวลาเลี้ยงปล่อย <coughs> แต่ถ้าเลี้ยงอยู่คอกนี่สบายอยู่ครับ แต่ก็ต้องทำความสะอาดคอกที่ดีครับ เดี๋ยวมันจะเป็นโรค ช่วงหน้าฝนนี่ความชื้นมันหนัก ถ้าเลี้ยงอยู่แค่ในคอกอย่างเดียวนี่ มาแล้ว เดี๋ยวมันหันผมอยู่นี่มันก็จะมาอยู่นะ พยายามมา มันเล็มอะไรไป <coughs> ไปกำเหรอ เดี๋ยวต้องจัดก้อนดินให้มันสักก้อนหนึ่ง เอาละ ถอยละ เฮ้ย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  <laughs> มันต้องมากลัวอย่างละ ของกินอยู่ซองแน่ครับมันต้องมากลัวละ มันยื้อกินยื้อกินเลย <coughs> เนี่ยรองัวมากนะครับก่อยเป็นไรมัน งัวกับลีลาแต่นะปุ่น จัดการให้กำก่อน พอเดินมาใกล้มันมันก็หนีครับแล้วก็ไปกินตั้งหน้าใหม่อืมเพราะงั้น คนเฒ่าเหมือนกันเลย สอบกับไม่แซ่ครับยาวๆ <laughs> สองว้าวแล้วครับ <coughs> แล้วจะหล่นตัวมาตันไปยื้อสายเลยปั๊บ <laughs> เฮ้ย นกวัก น่าจะใครนี่ปลาหญ้านี่ละ <coughs> มาเป็นไรมัน ออกมาเร็ว ออกมา เร็ว รักษาไว้ตัดให้แมลงครับ เอาไว้กินให้คอก ถ้าเวลา เขาตัดให้มันเนาะตัดให้ถึงต้นเลย ช่วงเจ้า มันจะบ่ค่อยกินต้นครับ <coughs> ต้นอ่อนมันจะบ่กิน ก็เลยต้องตัดให้ในคอกครับ ตัดให้ในคอกแล้วมันจะกินตอนเมื่อคืนแหม จากเศษหญ้าที่มันเหลือ เอาละไอ้นี่ห่อนละ อ้าปากตะลนตะลนละเอาละเว้ย มันบ่ลงแน่ม <coughs> อยู่ได้เหมือนกันนี่ ตอนนี้ดอยจ้างดอยล้านก็ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนนิยมนักขึ้นครับ เปิ้น พอเปิ้นแปลงอย่างกันเปิ้น เมื่อก่อนมันจะจี้ครับ <coughs> เมื่อก่อนยังมีต้นไม้อยู่ จะมีนักกว่านี้อยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยเหลือแล้วครับต้นไม้ใหญ่ๆ <coughs> แถวดอยวาวีแถวดอยจ้างนี่ก็จะมีคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนกันนะ เป็นเจ้าเขาที่มันเลี้ยงกันครับ บางคนก็เนี่ยเลี้ยงตามเขื่อนครับเขื่อนไม่สวย ตอนเราอยู่ใกล้ๆมันก็ทำเป็น เล็มหญ้ากินหญ้าไป พอเผลอปุ๊บ ตามเคยครับลงกิน นี่ หญ้านี่เปียที่มันโน้มมานี่ มาแล้ว <coughs> ลีลานักครับกว่าจะมาได้ แล้วก็มาละกันเห็นนั้นนะ ยังเหลือแม่ฝ้ายกับลูกมัน สองตัวยังหมมาเถอะ เดี๋ยวก็จะปาเข้าไปในห้วยด้วยกันอยู่ครับ ปาเข้าไปทั้งหมดเลย <coughs> ให้มันได้เล็มครับ มาละครบทีมแล้ว จนกันแฮม ควายเวลาออกมานี่มันบ่ค่อยจนกันนะอย่างแม่นุนกับแม่ถุงทองนี่ ไอ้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  นี่แหละ <coughs> คนเฒ่าเลยบ่ใครเอามาครับ ข้านจ่ามัน <laughs> ข้านไหลออก พอมันง้อมใส่ตัวหนึ่งตัวอื่นก็จะนกตุ้ยครับนี่อันเนาะ แต่ควายนี่จะบ่เป็นจะอี้นะ เอาไปเอาไปเอาไป เร็ว ไป คนเฒ่าก็เลย กำไม้ยาวๆครับ ยื้อสายเลยปั๊บ ไป เร็ว เดือนต้นเดือนหน้าก็ จะได้ผสม ไม่มั่งครับ ไป มันต้องมาเล็มหญ้าอื่นเลยนะ ตายอยู่ตั้งนอกนี่จะเล็มดีนะ ออกไหม เป็นตัวอย่างที่บดีเลย <coughs> มันก็มีแงบห้องครับปล่อยมัน ก็งัวเฮาครับหญ้าของเฮาเหมือนกัน ปล่อยมัน ผมนี่บ่ค่อยตีครับ ถ้ามันบ่ลึกแต่ว่านี่ มันกินหญ้าปล่อยมันกินมันลัดลงหญ้าปล่อยมันลัดครับ <coughs> ไป มันกินไปได้เดี๋ยวมันก็อ้วนครับ แต่จะบ่ค่อยให้มันกินแบบมันเมินครับเพราะว่า งัวนี่ถ้ามันลงตัวหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกมันจะป้ากันลงครับ <coughs> ตัวอื่นมันจะเฮี้ยน <coughs> มันโดนไฟกันเมินแล้วครับมาแบตมันเก่าไฟมันมาแห้ง ต้องจัดให้สักรอบครับตึงงัวตึงควายนี่ อย่างสมมติมันชอบตัวเจือก เส้นนี้ ผมก็จะเอาลวด มาวาง เอามาปักใกล้ๆกันนี่แหละครับ ไม่ต้องเอาจนเส้นเดียวกันก็ได้ มันเตะยากครับก็เอามาปักใกล้ๆกันให้มันอยู่ใกล้ๆกัน แอบไว้ไม่ต้องใส่ไม่ต้องมัดถุงก็ได้ แค่ให้มันโดนครับ เดินไฟเลยเส้นเดียวก็ได้เอาฟังที่มันชอบโตครับ ปักลวดไป เครื่องมาแบตมา สายเลย มันชอบมันย่ามครับมันย่ามได้กลิ่นฝั่งนี้เนาะมันก็จะออกฝั่งนี้โตโตโต <coughs> ปุ่นครับมันปุ่น มันควายน้อยมันนั่นมันชอบโตแต่นั้นก็จะวางลวดมาไล่มา กีบไฟไว้ครับมันโดนไฟ โดนสักรอบสองรอบมันก็กลัวแล้วครับอย่างควาย แต่งัวนี่จะลึกหน่อย ต้องเดินไฟมันๆ สักกำมันก็จะได้ที่ของมันครับมันก็จะเดินเล็มอย่างเดียวเลย นี่ก็เดี๋ยวก็จะปาเข้าไปในห้วยเนี่ยครับไปกินในห้วยต่อ วนกันไป กะหญ้านี่มันบ่ปอกินครับ มันบ่ปอเล็ม อย่างงัวมันก็ เดินไปเล็มไปครับมันก็บ่เล็มซ้ำที่เก่าครับ เอาไปเล็มหญ้าในห้วยผมหญ้าในห้วยมันแตกยอดละบ่ได้ไปมาหลายวันแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ มีนกเอี้ยงมาคอยเลี้ยงตัวหนึ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ